ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันด้วยความสุขแล้วก็ด้วยรอยยิ้มนั่นเองนะคะ แล้วการตลาดของเรานะเขาเรียกว่า Makoto Network Marketing นะคะเขาเรียกว่าเป็นการตลาดที่ใช้การถักทอมาจากใจนะคะ ใช้ความจริงใจแล้วก็ความใส่ใจในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ก็เป็นมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเลยนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ ระบบ Rich Happy นะคะ เติมความสุขให้กับชีวิตกับ Rich Happy ของเรานะคะ แล้ววันนี้นะคะด้วยความร่วมมือของบริษัท Nikkei Corporation แล้วก็ Nick Food จำกัดนะคะ ก็ได้คิดค้นแพลตฟอร์มนะคะ ที่เรียกว่า Rich Happy System นะคะ ที่จะใช้ความมุ่งมั่นเนี่ยจะเปลี่ยนธุรกิจให้เป็นภารกิจนะคะ ก็เลยเกิดเป็นระบบ Rich Happy System ขึ้นมา โดยจะใช้การขับเคลื่อนของสมาชิกเนี่ยค่ะที่มี ลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ยังมีสวกอีกด้วยก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานนะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ การร่วมมือของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผสมโปรตีนจากถั่วดาวอินคา บางท่านก็อาจจะได้รับประทานกันบ้างแล้วนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์อันทรงพลังของเรานะคะ ในหมวดของสุขภาพก็มีหลากหลายรายการด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินคาออยล์เป็นโปรตีน เป็นคอลลาเจนเวจจี้นะคะ รวมถึงกาแฟเพื่อสุขภาพ ตรงนี้ก็คือจะช่วยแก้ปัญหาให้กับชีวิตผู้คนเลยจริงๆ แล้วก็ยังมีสินค้าที่จำเป็นที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะคะ ในทุกๆเช้าในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสบู่แชมพูยาสระผมนะคะ รวมถึงดูแลบนผิวหน้าเซรั่มนะคะ กันแดดอะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะเรามาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ แล้วเราก็ได้เงินคืนกลับมาแบบนี้ดีไหมคะ แล้วสินค้าอันทรงพลังของเรานะคะ มีอินคาออยล์และก็อินคาโอเมก้าออยล์บางท่านก็อาจจะได้ใช้กันบ้างแล้วนะคะ ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยนะคะอินคาออยล์นะคะ ตรงนี้เป็นชนิดหยดนะคะ เป็นขวดเซรามิกสีขาวนะคะ ตรงนี้จะมีปริมาณ 40 ml นะคะ ส่วนขวดสีชากระปุกสีชานี้นะคะ ก็เป็นแบบ softgel นะคะ มี 2 อย่างนะคะ ก็คือมี 30 softgel กับ 60 softgel นะคะ 2 อย่างนี้เนี่ย มีคุณสมบัติเหมือนกันเลยค่ะ แตกต่างกันตรงที่ลักษณะการใช้งานเท่านั้นเองนะคะ ส่วนแบบ softgel นะคะของเราจะสกัดจากสาหร่ายนะคะ ก็คือเป็นงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อให้มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็มีความนิ่มมีลักษณะใสนะคะ สามารถบรรจุของเหลวได้ดีมากๆเลย ตรงนี้จะตอบโจทย์ใน เรื่องของ คนที่กินเจกินได้นะคะ มังสวิรัติก็กินได้ รวมถึง เขาเรียกว่าอะไรฮาลาลนะคะ ก็กินได้เลย แล้วก็คนที่นะคะไม่ชอบผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์นะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันโอเมก้า 3 ที่สกัดจากถั่วดาวอินคา ที่ให้กรดไขมันทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 นะคะ แล้วก็ยังช่วยนะคะต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ รวมถึงมีใยอาหาร มีวิตามิน A ที่ช่วยในเรื่องของระบบประสาทการมองเห็นนะคะ แล้วก็มีวิตามิน E เนี่ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน รวมถึงนะยังมีแร่ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียม และที่สำคัญเนี่ยผ่านกรรมวิธีสกัดเย็นไม่มีสารกันบูดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี EPA แล้วก็ DHA ค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการที่เราจะใช้ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์นะคะในร่างกาย แล้วก็ยังมีโอเมก้า 3 สูงนะคะ ก็คือมี 49.3% เลยนะคะ ซึ่งมากกว่า ที่โอเมก้าที่สกัดจากปลานะคะ ถึง 3 เท่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นกรดไขมันที่จะเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ แล้วก็ยังมีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แล้วก็ยังหลีกเลี่ยงโรคแทรกซ้อนที่สามารถ ที่มีสาเหตุมาจากไขมันในเลือดสูงอีกด้วยนะคะ ตรงนี้เราเลือกใช้ได้เลยนะคะ แล้วนะคะโอเมก้า 3 จากถั่วอินคานะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ยานะคะ แต่เป็นแล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริมด้วยนะคะ แต่เป็นอาหารที่จะเป็นต่อร่างกายตามหลักโภชนาการเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาเบาหวานนะคะ ก็คือลดน้ำตาลในเลือดนะ ช่วยลดความดัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้ดี วันนี้ถ้าเซลล์เราดีนะคะ เซลล์แข็งแรงนะคะ เลือดเราแข็งแรง เลือดสะอาดนะคะ ร่างกายเราก็ไม่เกิดการอักเสบนะคะ ร่างกายเราก็ไม่เกิดความเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมโอเมก้า 3 เข้าไปด้วยนะคะ แล้วโอเมก้า 3 คืออะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่า เป็นกรดไขมันจำเป็นนะคะ essential fatty acid ก็คือเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายเราเนี่ยที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสร้างเองได้นะคะเราจะต้องเติมเข้าไปจากการที่บริโภคอาหารนะคะเพื่อไปปรับสมดุลให้ร่างกายแล้วก็ช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วทำไมต้องกินด้วยนะคะก็คือโอเมก้า3เนี่ยเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นะคะก็เลยมีความสำคัญโดยเฉพาะเซลล์ในระบบประสาทแล้วก็สมองด้วยรวมถึงระบบหลอดเลือดด้วยนะคะก็คือจะต้องใช้โอเมก้า3ส่วนอื่นๆก็จะต้องจำเป็นจะต้องใช้โอเมก้า3ด้วยเช่นกันนะคะทั่วระบบร่างกายเลยนะ ใครกินได้บ้างนะคะต้องบอกได้เลยว่าควรได้รับโอเมก้า3แม้กระทั่งทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะต้องได้รับเลยนะคะไปจนถึงวัยผู้สูงอายุหรือวัยชราที่ร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีความเสื่อมแล้วนะคะบางคนบอกว่าเอ้าฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่ได้ป่วยอะไรนะคะทำไมจะต้องกินด้วยนะคะคนที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพหรือยังไม่ป่วยนะคะก็คือสมควรที่จะต้องเติมเต็มเข้าไปนะคะเพื่อไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะหรือเกิดปัญหาสุขภาพขึ้นมานะคะก็คือป้องกันไว้เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเสื่อมนะคะส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพแล้วนะคะก็สามารถเติมเต็มเข้าไปนะคะก็คือป้องกันแล้วก็ดูแลเพื่อไม่ให้การอักเสบหรือปัญหาสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นมากไปกว่านี้นั่นเองนะคะ แล้วไม่กินจะเป็นยังไงอะค่ะต้องบอกได้เลยว่าร่างกายเนี่ยต้องเกิดการอักเสบแน่นอนเลยนะคะทุกๆส่วนเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากทุกวันนี้ค่ะเรากินอาหาร ที่มีไขมันเนี่ยค่ะมากเกินไปเนาะแล้วร่างกายไม่ปรับสมดุลถ้าเราไม่เติมโอเมก้า3เข้าไปเนี่ยค่ะร่างกายเราเนี่ยจะมีโอเมก้า6มากเกินนะคะเนื่องจากน้ำมันที่เราปรุงอาหารเนี่ยค่ะบางทีเราออกไปกินข้างนอกเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าป้องกันได้นะคะจนทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสียการสมดุลนะคะก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสะสมทำให้ร่างกายเราเนี่ย เกิดการอักเสบหรือว่าเกิดความเสื่อมเนี่ยแบบเรื้อรังจนเกิดโรค NCDs ขึ้นมานะคะ NCDs คืออะไรก็คือเป็นโรคที่แบบว่าทุกคน คือเป็นกันง่ายมากเลยนะคะเป็นโรคฮิตมากนะคะเบาหวานความดันไขมันนะคะก็คือเกิดความเสื่อมของร่างกายแล้วนะคะตรงนี้ต้องเติมเข้าไปเลยนะคะต้องเติมเข้าไป เพราะว่าถ้าเป็น NCDs เนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาโรคแทรกซ้อนตามมาแน่นอนนะคะถ้าเราไม่เติมโอเมก้า3เข้าไปป้องกันไว้นะคะวิธีกินเนี่ยค่ะสำคัญด้วยนะคะวิธีกินเนี่ยในช่วงแรกๆนะคะ ให้เรากินพร้อมอาหารเลยนะคะแรกๆที่ใครที่กำลังเริ่มกินนะขอแนะนำว่าให้กินน้อยๆไปก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะถ้าเป็นแบบหยดนะก็แนะนำให้กิน 1-2 หยดก่อนเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยปรับสมดุลก่อนนะคะแล้วถ้าเป็นแบบ softgel ก็เช่นกันค่ะก็คือ 1-2 softgel ก่อนนะคะสัก3วันนะคะก็หลังจากนั้นก็ให้เพิ่มตามความเหมาะสมหรือว่าสภาวะตามปัญหาสุขภาพของร่างกายได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนงก็นำสิ่งดีๆนะคะ ในเรื่องของโอเมก้า 3 นะคะ มาให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รู้จักแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะ บางคนบอกว่าอุ๊ยฉันฟังมาตั้งนานแล้วฉันจำอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นไรค่ะ แค่จำได้ว่าโอเมก้า 3 คืออะไรนะคะทำไมต้องกินนะคะ ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ใครกินได้บ้างนะคะ วิธีกินกันยังไง แค่นี้เองค่ะเนาะวันนี้นงก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ รับโอเมก้า 3 นี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่เรารักนะคะ ก็คืออยากให้นำสิ่งนี้ค่ะ ไปส่งต่อนะคะ กับคนที่เขาต้องการดูแลสุขภาพ หรือว่ามีปัญหาสุขภาพนะคะ วันนี้นงก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ สุขภาพดีดูที่ผลลัพธ์นะคะ แล้วสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากตัวเราเองนั่นเองนะคะ วันนี้ขอเติมความสุขให้กับชีวิตกับ Rich Happy นะคะ ขอขึ้นไมค์ค่ะ MC